สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท้องนาบ้านเรานะครับ วันนี้อยู่ที่บริเวณแปลงข้าวโพด นะครับ ที่เคยถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ได้ปลูกไว้นานแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ปล่อยให้วัวทั้งสี่ตัว นะครับ ได้เข้ามา กินนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ กินหญ้าที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็เล็มนะครับ ข้าวโพดนะครับที่ได้ปลูกไว้ นะครับ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้ไปทั้งหมดนะครับ ได้ปลูกไว้ นะครับให้อยู่ให้กินเป็นบริเวณที่ เป็นบางส่วนก่อนนะครับ นะครับสำหรับ วัวทั้งสี่ตัวนะครับ เจ้าแฝด แดงขาวนะครับ แล้วก็แม่ของเขาทางนู้น นะครับ ส่วนพี่สาวตัวนี้นะครับ ผมได้ นะครับ ให้วัวตัวผู้นะครับ มาผสมพันธุ์นะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นวัวใช้วิธีผสมตามธรรมชาติเลยนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ก็ชาโลเล่ นะครับ ก็เป็นวัวแถวๆนี้นะครับ นะ เป็นพ่อพันธุ์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนี่แหละนะครับ เมื่อวันที่ สิบ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เกือบจะครบ ยี่สิบ วัน นะครับ ยี่สิบ วัน นะฮะ ก็จะรู้ผลนะครับว่าเป็นอย่างไร จะติดลูกไหม นะครับ หรือจะต้อง วัวจะกลับมาเป็นสัตว์อีกไหม นะครับ แต่ตอนนี้ดูเท่าที่ดูนะฮะ ก็อีกไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็จะครบ ยี่สิบ วัน ตอนนี้ก็มีโอกาสสูง นะครับ มีโอกาสสูงที่จะ มีสมาชิกนะฮะ อาจจะท้องนะครับ มีเพิ่มขึ้น สมาชิกอีกสักตัวหนึ่งนะฮะ ก็รอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมครับ อีก อ่าประมาณ ให้ครบ ยี่สิบ วันนะครับ หลังจากที่ วัวได้ผสมพันธุ์แล้วนะครับ วิธีสังเกตอาการ ถ้าเขาไม่กลับมาเป็นสัตว์อีกนะครับ มีอาการเป็นสัตว์ก็แสดงว่า น่าจะนะครับติดลูก เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะตอนนี้ก็ให้มากินหญ้า สบายใจนะครับ ในบริเวณ แปลงตรงนี้นะครับ แปลงข้าวโพดตรงนี้ที่จริงก็คือจะปล่อยให้เขาเข้ามาอยู่แล้วแหละนะครับ ในหน้าที่เป็นหน้า นะครับ หน้าฝนนะครับ หน้าฝนก็คือเวลาฤดูทำนานะครับ ตรงนี้ บริเวณรอบๆนี้จะเป็นแปลงข้าวทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีที่ให้เขาออกไป นะครับ กินหญ้า นะครับ ก็จะบริเวณนี้แหละครับ ตรงนี้ ที่ปลูกข้าวโพดไว้นี่แหละนะครับ ให้เขา เตรียมไว้ให้เขามาอยู่นะครับ นะส่วน หน้าแล้งก็ปลูกข้าวโพดไปก่อนนะครับ วันนี้เป็นถือโอกาสนะครับ วันดี นะฮะ ได้ให้เข้ามานะครับ เข้ามาลอง กินดูนะครับ เป็นวันแรก นะครับ ผูกไว้นะครับ ผูกไว้ไม่ได้ ปล่อยนะครับ ทั้งหมดนะฮะ แปลงข้าวโพดก็ไม่ได้รดน้ำนะครับ ก็ค่อนข้างเหี่ยวทีเดียว ช่วงนี้แดดร้อนนะครับ มาก อากาศร้อนเปรี้ยงๆนะครับ เหมือนฝนจะมาแต่ยังไม่มา นะครับ นะครับ ก็วัวทั้งสองตัวที่เป็นตัวโตนะครับ ก็ผูกไว้ นะฮะให้เขากินเล็มหญ้าครับมีพันหญ้าตรงนู้นเป็นหญ้าลูซี่นะ ครับพันลูซี่ แซมไปตามข้าวโพดแปลงข้าวโพดนะครับ ก็มีพวกหญ้าขนหญ้าอะไรครับที่ขึ้นตามธรรมชาติแถวนี้ก็ปล่อยเขากินนะครับ วันนี้ก็ มาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูนะครับ เกี่ยวกับ นะ วัวตัวนี้นะครับวัวตัวนี้นะ หลังจาก ที่ได้ผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ ตามธรรมชาตินะครับกับวัวตัวผู้ นะฮะ ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามชมนะครับท่านผู้ชมคอยติดตามชม อีกไม่กี่วันนะครับก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าจะติดไหม นะครับเขาจะกลับมาเป็นสัตว์อีกไหม ถ้าไม่กลับมาก็โอเคนะครับ ก็ถือว่ามีอาจจะต้องมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งตัว นะครับในคอกนี้นะครับในคอกนี้ นะครับ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับตอนนี้ก็ดูบรรยากาศ นะครับ เจ้าแฝดนะฮะแดงขาว แดงขาวแล้วก็พี่ ของเขาแล้วก็ตัวแม่ของเขานะครับ เล็มหญ้านะครับอยู่ในบริเวณนี้นะครับ นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าขนนะฮะแปลงหญ้าขน นะครับ ขาวๆ นี่เจ้าแดง ครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผลจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ